Light it up, babe. Tonight we gonna light it up just like the sunrise. We gonna light it up.
สวัสดีครับกลับมาพบกับผม Sebel นะ
ปัง โอ้โห เอาอีกแล้วเหรอกูก็ไปตีไอ้เชี่ยกินกินกระดูกเชี่ยนี่อีกแล้ว อีเมล กินอาหารผมขอกินอาหารก่อนแป๊บนึงนะ เอาอะไรดีเพิ่ม defense เออมันควรเพิ่มเยอะเนี่ยถูกแล้ว ไอ้เชี่ยนี่กินเก่งชิบหาย
เดี๋ยวผมหยิบของในกล่องไปด้วยก่อน เตรียมตัวตาย นานี้ โอ้ มันชุดอะไรกันครับเนี่ย แม่เจ้า อืม มันชุดอะไรกันครับ ชุดก็เท่อยู่หรอกนะครับ แต่ผมอยากรู้มันคือชุดอะไร โอ้โห ท่า เอาซะน่ารักเชียว เดี๋ยว ขอออกมาก่อนสิเพื่อน เดี๋ยวก็โดนหรอก โมโหเหี้ยอะไร โมโหเหี้ยอะไร
ไอ้เพื่อนเฮียกูจะจับเป็นมึงจับตายทำเป้ทำไม โอ้ยกูอยากจับเป็น ไอ้จังไร แล้วมึงไปตีมันตอนไหนเนี่ยทำไมตายเร็วจังอะ What the fuck
เออ คือครับ คือแบบงงๆอะครับ เออ แล้วคนนี้เขาเขาเขาเป็นใคร แล้วผู้ช่วยเขาเขาเอาชุดแบบนั้นมาจากไหนครับเนี่ย What แล้วนอกจากนั้นเพื่อนคนนี้เขาทำผมแบบจับเป็นครับ ไม่ได้จะจับตาย
Hmm.
แต่เพื่อนผมมันจับตาย โอ้ย ไอ้เพื่อนบ้า
Now is the time.
อืม โอ้โห กลับมาที่สมุทรปราการ ไอ้ ไอ้สมุทร ไอ้ โอ้ย กลับมาที่ปะการังอีกแล้ว ใต้สมุทรปราการัง โอ้โห ทิวทัศน์อันสวยงาม อืม
Breathtaking.
เฮียนี่ก็ตกใจเก่งดีจริงๆ
Raffinos.
They look so free. So, what's the bottom of the veil like?
<laughs> I could not say. Though we have learned much, what we have are mere facts, and not a single clue to what truth they add up to.
We know Zorah Magdaros is heading there, but why?
The world is full of mysteries to consume us.
Yeah, and delicious mysteries to consume.
<laughs>
จะชมวิวทัศน์กันสักเพลินนะพวกมึง ระวังอันตรายจะเข้าตัว
Hmm. Huh?
นี่มันก็ส่องเก่งจัง เลย
Hey, I think I found something.
Let's set her down. Or not.
ตกใจที่อะไรกันเนี่ย
As I thought.
อ่ะตัวเฮียอะไรบินผ่านวะ อ้าวเรือก็ถูกทำลาย อ๋อไอ้เฮียเนี่ย ไอ้ตัวเฮียผมจำไม่ได้มันชื่อเฮียอะไรก็ไม่รู้
We have disturbed his hunting grounds. We should regroup. Hmm.
โอเค ก็เดี๋ยวจบเพียงเท่านี้ก่อนนะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ ซับสไครบ์ แล้วก็กระดิ่ง เพื่อติดตามรับชมคลิปใหม่จากผมด้วยนะ โอเค ก่อนไปก็อย่าลืมกดไลค์ ลืมไปกดไลค์นะ กดไลค์กันเยอะๆเลย แล้วก็ดูกันเยอะๆ แล้วก็กด ซับสไครบ์ กันเยอะๆ ผมไปก่อนแล้ว เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย